ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุลม ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุลมก็คือชาวราศีกุมภ์ตุลและก็เมถุนนะคะ ช่องนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุลมที่เป็นคนโสดนะคะ อืม ใน episode นี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนใหม่ๆที่ถูกใจเข้ามาให้เลือกเข้ามาให้รู้สึกดีด้วย ในขณะเดียวกันก็มีคุณคนเก่ากลับมาขอโอกาสด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นธาตุลมใน episode นี้จะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าเอ่อยังอยู่ในช่วงของการคิดแล้วก็ทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงจะไปทางไหนดีจะเลือกคนเก่าหรือว่าจะเลือกคนใหม่หรือว่าจะไปทางไหนดีประมาณนี้นะคะ ยังคงอยู่ในช่วงของการที่แบบคิดแล้วก็ตัดสินใจอยู่นะคะ มีความไม่แน่ใจอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเก่าที่กลับมาใน episode เนี้ยเขากลับมาในแบบดีเกินคาด สมมติว่าเขาเคยทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่าไม่น่ารักกับคุณเอาไว้ ใน episode นี้ก็เหมือนกับว่าเขากลับมาแล้วเขาก็จะแสดงออกเหมือนกับว่าเขาพร้อมแล้วนะที่จะกลับมาดีขึ้น เขาอยากที่จะมา take action หรือว่ามา work ในความสัมพันธ์นี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณ ในขณะเดียวกันนะคะกับคนใหม่ที่เข้ามาก็แสดงออกอย่างเช่นเดียวกันว่าเขาเองก็จริงจังกับคุณ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าพอมีคนแบบพยายามมามอบความรักกับคุณหลายๆคนอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณลังเลและไม่แน่ใจว่าเออสรุปแล้วคุณจะเอายังไงต่อไปดีอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมของชาวธาตุลมนะคะ ที่เป็นคนโสด <laughs> ดูเหมือนกับว่าธาตุลมใน episode นี้ยังเลือกไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เข้ามาก็ดูจะพยายามมาทำให้คุณรู้สึกดีทั้งคู่นั่นแหละ แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปกับสถานการณ์นี้ ถ้าลงเอาจริงๆตัวคุณจะเลือกแหละในตอนสุดท้าย แต่ว่าคุณอยากจะขอเวลาชั่งใจอีกหน่อยนะ ว่าใครคือคนที่สมควรที่ จะ ได้ความรักหรือว่าความรู้สึกดี ของคุณไปมากที่สุด คุณอาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ มาดูกันว่าใน episode นี้ธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับคนเก่าที่กลับเข้ามา คุณยังคงมีความรู้สึก ดีกับคนคนนี้อยู่นะคะ ยังคงมีความรู้สึกดีให้กับเขา เคยชอบยังไงก็ยังชอบอยู่อย่างนั้น แต่คุณไม่ค่อยแน่ใจกับเขาสักเท่าไหร่ คุณเห็นแล้วแหละว่าเขาพยายามทำตัวให้มันดีขึ้น หรือพยายามพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าความดีของเขาตรงนี้มันจะอยู่อีกนานแค่ไหน หรือว่ามันจะมั่นคงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณเลยอยาก ที่จะใช้เวลามากกว่านี้ในการดูคนคนนี้นะคะ กับคนใหม่ที่เข้ามาธาตุลมที่เป็นคนโสด คุณรู้สึกยังไงกับคนใหม่ที่เข้ามา กับคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกเลยว่าเขาเนี่ยพยายามมากๆในการที่จะมีคุณอยู่ คุณรู้สึก appreciate กับการที่คนคนนี้พยายามมากๆในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ ไม่แน่ใจว่าการพยายามของเขาครั้งนี้มันเป็นเพราะว่าโปรโมชั่นหรือเปล่า มันเป็นเพราะความหลง ความต้องการหรือความรู้สึกชั่ววูบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอยากที่จะให้เวลานะคะตรงนี้ คนเก่าที่กลับเข้ามาล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ใจจริงก็คือเสียดายนั่นแหละ อยากจะกลับมาทำให้อะไรหลายๆอย่างมันดีเหมือนเดิม เขารู้ว่าในอดีตเขาทำไม่ดีกับคุณ แต่ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะแก้ไขนะ เพราะว่าเขายังรู้สึกผิดอยู่เลย กับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ ไม่ว่าจะคืออะไรก็ตาม กับคนใหม่ที่เข้ามาเขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุลม เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือสเปคของเขาเลย คนเนี้ย เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ คือคนที่เขาตามหา คือคนที่ เขามองว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ เป็นคนที่เขารู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วย สบายใจที่จะพูดด้วย หรือเป็นคนที่เขามีความรู้สึกว่าเขามีความผูกพันด้วยอย่างบอกไม่ถูก อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะเพิ่งรู้จักกันไม่นาน หรือเพิ่งจะคุยกันไม่นาน เขารู้สึกว่าเขาคลิกกับคุณไวมาก เลยกับคนใหม่ เอิ่ม เอาคำความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับ ธาตุลมที่เป็นคนโสด คุณยังอยู่ในความไม่แน่ใจว่าจะเลือกยังไงดี เพราะฉะนั้นคุณก็เลยยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจอะไร คุณเลือกที่จะประคับประคองเขาทั้งหมดนี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อที่ว่าจะดูว่าใครคือคนที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าใน episode นี้ธาตุลมตัวคุณเองจะให้เวลากับเรื่องนี้ จะให้เวลากับความสัมพันธ์ คุณไม่ได้มีความรู้สึกว่าคาดหวังอะไรใครอะนะคะ เช่นว่า เออคนนั้นควรจะเป็นแบบนั้น คนนี้ควรจะเป็นแบบนี้ แต่คุณอยากที่จะใช้เวลาพิสูจน์ไปเรื่อยๆมากกว่าว่าใครคือคนที่ดีที่สุด ใครคือคนที่ เอ่อ เหมาะกับคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาไป ส่วนคำแนะนำไพ่เองก็ยังขึ้นว่า get more information นะคะ อาจจะต้องให้เวลากับตรงนี้ทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น บางคนอาจจะมีความรู้สึก เอ่อ ไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ที่เราคุยกับทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เข้ามา บางคนอาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่ในขณะเดียวกันนี่ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะสามารถตัดสินใจอะไรได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเหมือนกับว่ายังรู้จักแต่ละคนไม่มากเพียงพอ ยังไม่มีข้อมูลมากเพียงพอในการที่จะตัดสินใจนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับของธาตุลมก็เป็นประมาณนี้นะคะ คนโสดเดี๋ยวเราไปดูของคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับธาตุลมนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ใน episode นี้มันเหมือนกับว่าตัวของธาตุลมเองเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะถอยห่างออกจากใครสักคนที่คุณมีความรู้สึกว่า เขาเองเริ่มเงียบๆไป เขาเองเริ่มนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ย คุณเองมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะถอยออกจากความสัมพันธ์นั้นแหละ รู้สึกไม่อยากจะไปอะไรมาก ไม่อยากไปคุย ไม่อยากไปปรับความเข้าใจ ไม่อยากไปพยายามอะไรใดๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็ take action คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ คือมันไม่มีใครพูดอะไรกันเลย ว่าเออจะไปแล้วนะ จะไม่อยู่แล้วนะ อะไรเงี้ย ไม่มีการอะไรใดๆ มันเป็นการ เหมือน action เท่ากับ reaction คือตัวเขาเองนิ่งเงียบ คุณก็เลยนิ่งเงียบตามประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยความนิ่งเงียบหรือความห่างเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่แบบมันไม่ได้สื่อสารกัน เขาคนนั้นของคุณดูมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่จะต้องไปจัดการ แล้วก็เหมือนกับว่าละเลยคุณไปประมาณเนี้ย โดยที่เขาเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะส่งผลอะไรให้กับความสัมพันธ์ แต่บังเอิญนะคะ ใน episode นี้ธาตุลม ตัวคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออไม่สนใจหรอก ไม่สนใจงั้นไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูจะเป็นแบบนั้น ก็เลยทำให้พอตัวคุณเองเริ่มที่จะถอยห่างจากใครบางคน ใน episode เนี้ยเขาคนนั้นน่ะจะเดินเข้ามาหาคุณเองเลย อืม เพราะมันเหมือนกับว่าสถานการณ์ใน episode เนี้ยเหมือนจะต้องมีเรื่องต้องห่างกันก่อน มีเรื่องต้องให้ไม่เข้าใจกันก่อน ถึงจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น หลักๆนะคะ Main Energy ใน episode นี้เป็นไพ่สิบเหรียญ แล้วก็ อืมเป็นในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็พูดคุยซึ่งมองว่าใน episode นี้ชาวธาตุลมที่มีคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่คุณไปคุยด้วยหรือว่าดีลด้วยที่คุณมองว่าเขาไม่ค่อยสนใจหรืออะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะมาพูดความรู้สึกกับคุณนะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงรู้สึกแบบไหน แล้วเอ่อจะมาอธิบายทุกๆอย่างเลย พอเขาเองก็ไม่ happy เหมือนกันกับการที่ความสัมพันธ์เราเป็นแบบนี้หมายความว่าการที่เราไม่ได้คุยกันการที่อยู่ดีๆเขาหายไป แล้ว มันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาเองก็ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใน episode นี้ดูเหมือนกับว่าธาตุลมมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเข้ามาพยายามปรับความเข้าใจด้วยหรือว่าจะมาสารภาพในเรื่องของความรู้สึกนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอยากที่จะมีคุณอยู่ต่อไปแต่ขอจัดการเรื่องราวตรงนี้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยดูแล้วเขาก็ดูพยายามนะในการที่จะ take action มากขึ้น บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุลมที่มีคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ มองว่าจะเป็นเขามากกว่าที่พยายามที่จะ take action ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปกันต่อเพราะเขาว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้ take action อะไรตอนนี้ธาตุลมคุณต้อง คุณต้องไปจากเขาแน่ๆเลยหรือว่ามันอาจจะสายเกินไปประมาณนี้ดูความรู้สึกของแต่ละคนดีกว่านะคะ episode นี้ธาตุลมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะตัวคุณเองรู้สึกยังไง กับเขาคนนั้นที่ คุณคุยอยู่คุณมีความรู้สึกว่าเขาอะละเลย เขาเย็นชาแล้วคุณเองก็รู้สึกว่าคุณเองก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณก็ทำในส่วนของคุณแบบดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอมันไม่ดีขึ้นคุณก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่ดีขึ้นก็ไปดีกว่าอะไรประมาณนี้ ดูไม่ยื้อยื้อดูไม่ยืดเยื้อนะคะแล้วเขาคนนั้นล่ะคะรู้สึกยังไงกับคุณ เขาว่ารู้ตัวว่าเขาว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนอะไรกับคุณหรอกแต่เขาก็ไม่อยากจะปล่อยคุณไป เขามีปัญหาเรื่องงานนะเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาอะหนักมากเลย แล้วแบบ เขาอยู่ในสภาวะที่เครียดมากๆตอนเนี้ยคนคนเนี้ยแล้วอาจจะเป็นด้วยความเกรงใจหรือว่าความรู้สึก คิดแทนตัดสินใจแทนเขามีความรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณอะมารับรู้ความเครียดหรือปัญหาอะไรของเขาเพราะว่าไม่อยากให้คุณเป็นห่วงไม่อยากให้คุณมาเครียดด้วยอะไรด้วยแต่การที่เขาไม่ได้พูดหรือการที่เขาไม่ได้แสดงออกไม่ได้อธิบายมันกลับกลายเป็นทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณเลย เพราะฉะนั้นใน episode นี้คิดว่าเขาดูจะปรับนะ จากการที่คุณ action ว่าคุณไม่เอาแล้วอะเขาดูจะปรับเป็นการพูดมากขึ้น take action อะไรใดๆมากขึ้นความเครียดอะไรใดๆยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการที่แบบพยายามอยู่นะคะในการที่ว่าจะทำให้มันดีขึ้น และเหตุผลที่เขาพยายามพูดหรือว่าพยายามที่จะสื่อสารกับคุณใน episode เนี้ยมันเป็นเหตุผลที่มัน acceptable อ่ะมัน สามารถที่จะยอมรับได้นะคะเพราะฉะนั้น ซินมองว่าใน episode เนี้ยธาตุลมเป็นช่วงจังหวะเวลาของการปรับ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เสียกันไปโดยที่คนปรับในที่นี้อาจจะเป็นเขา มากกว่าดูไม่ใช่เราเราเองดูเป็นผู้รับฟังแล้วก็ยอมรับแล้วก็ตัดสินใจว่าจะอยู่หรือว่าจะไปในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่วิ่งตามคุณนะใน episode เนี้ย เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปค่ะ บทสรุปนะคะของ episode นี้ซิดว่ามันจะสามารถคุยกันได้ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ยอมรับ นะคะกันและกัน เขา เองจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อที่จะรักษาคุณไว้คุณจะเห็นเลยการ take action ของเขา นะคะแล้วก็ดูจะพยายามปรับตัวถ้าสมมติเดิมทีเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากพูดอยากคุยใน episode นี้ก็ดูเหมือนเป็นพวกที่แบบว่าอยากจะสื่อสารอะไรมากขึ้นอยากที่จะพูดอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้ให้เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดูแล้ว ซึ่งมองว่าใน episode นี้เขาจะทำทุกอย่างเลยอะคนเนี้ยที่จะไม่ให้เสียคุณไปแต่ว่ามันจะมีช่วงที่เงียบกันไปช่วงหนึ่งนะคะมันจะมีช่วงที่เงียบมันจะมีช่วงจังหวะเวลาที่แบบว่า เหมือนกับว่าจะเสียกันไปแล้วอะ เออเหมือนกับว่าเออคุณจะไม่เอาแล้วมันจะมีช่วงจังหวะเวลานั้นอยู่นะคะแต่ว่าทุกอย่างจะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คำแนะนำ บางครั้งบางทีการที่เราจะเข้าใจใครสักคนอาจจะต้องเข้าใจถึงแบบ background ของเขาด้วยเลยนะว่าแบบทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ทำไมเขาถึง มีการสื่อสารแบบนี้บางครั้งบางทีอาจจะต้องดูลึกถึง background ว่าแบบ โตมายังไง ชอบแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีผลทั้งหมดเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีการที่คนคนนี้ ไม่ได้พูดหรือไม่ได้สื่อสารอะไรเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่พยายามพูดหรือสื่อสารแต่ว่าไม่เคยถูกรับฟังจากคนรอบข้างก็เป็นไปได้คือนี่แค่ยกตัวอย่างแต่นั่นแหละไพ่มองว่าบางครั้งบางทีการจะตัดสินใจคนคนนี้อาจจะต้องดูให้ลึกถึง background เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือเราคาดหวังแต่มันมีที่มาที่ไปนะ เออแล้วก็ถ้าเปิดใจยอมรับกันได้ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปต่อได้เพราะว่าเขาเองก็ยังชอบแล้วก็ยังอยากที่จะมีเราอยู่ค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูของคนมีคู่กันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับของธาตุลมนะคะที่มีคู่แล้วใน episode นี้ Main Energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Ten of Cups นะคะหรือว่าไพ่สิบถ้วยของเรานั่นเองนะคะ ก็ แต่ดูบรรยากาศก็เหมือนกับว่าก็ ตึงๆอยู่เหมือนกันนะคะ มองว่าใน episode นี้สำหรับความสัมพันธ์ไหนที่มีปัญหากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วนิ่งเงียบไม่ได้พูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วมีการตึงๆกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่า จะมีใครคนใดสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ยอมลดอีโก้ยอมลดอะไรหลายๆอย่างแล้วเริ่มในการที่จะพูดคุยก่อนง้อก่อนนั่นแหละว่าง่ายทีนี้ก็กลายเป็นว่าการที่เรายอมลด อีโก้หรือทิฐิหรืออัตตาอะไรบางอย่างแล้วแบบ ลองไปคุยกันอะมันทำให้ เหมือนกับว่า เปิดใจพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ ความสัมพันธ์ที่ตึงๆมาสักพักเนี่ย พอลดทิฐิดูแล้วอะไรดูแล้วพอมาพูดคุยกันก็ดูเข้าใจกันมากขึ้น นะคะทั้งเราแล้วก็เขาเขาเห็นเราอ่อนลงเขาเห็นเรายอมเขาเองก็อ่อนตามนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ใน episode นี้เนี่ยจากเดิมที่เคยตึงเคยมีปัญหาเคยนิ่งเงียบอะไรใดๆก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะแต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นเราเลยอะที่เป็นคนที่ยอมอ่อนข้อให้เขาก่อน ดูกันนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุลมที่มีคู่แล้วเป็นไง ไพ่ออกแนวไปในเชิงของการที่แบบว่าอะไรที่เคยมีปัญหากันมานานนะคะมันถึงขั้น มันถึงจุดสิ้นสุดมันถึงจุดที่ จะต้องปรับแล้วก็จะต้องเปลี่ยน ใครคนไหนที่ ดื้อดึงมีอีโก้มากๆแล้ว เหมือนจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปในจุดที่แบบจุดจบของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะรู้ตัวแล้วก็ปรับปรุงนะคะทำอะไรหลายๆอย่างให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะพยายามนึกถึงใจเขาใจเราพยายามเข้าใจกันมากขึ้น ดูความรู้สึกกันใน episode นี้ธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ คุณรักเขาและมีเขาอยู่ในอนาคต ของคุณอะคุณมีคนคนนี้อยู่ แต่บางครั้งบางทีคุณไม่ค่อยพอใจตรงที่ว่าแบบบางอันบางอย่างเขาดูไม่ค่อยได้ดังใจหรือไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเท่าไหร่แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึก เขารู้สึกยังไงกับเราคะ เขารู้สึกว่ากับความสัมพันธ์เนี้ยเขาพยายามมากแล้วนะเขาพยายามสุดๆแล้วนะ แต่ทำไม มันถึงไม่ดีขึ้นเลยอะ เขาพยายาม จนเขาไม่รู้แล้วว่าเขาจะต้องพยายามยังไง เขามองว่าดีที่สุดของเขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับเราหรือเปล่าอารมณ์น้อยใจ เขามีการไปปรึกษาคนอื่นๆบางคนคู่ของเราอาจจะไปดูดวงทำยังไงดีความสัมพันธ์นี้ถึงดีขึ้นทะเลาะกันบ่อยมากเลย อืม ก็มีเขายังรักเราอยู่และยังอยากที่จะไปต่อกับเราเช่นกันแต่ไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรไพ่ความรู้สึกเขามีทั้งไพ่ The Moon แล้วก็เป็นไพ่ The Sun ซึ่งเป็นอะไรที่ มันขัดแย้งกันมากๆยังรักนะแต่ไม่รู้จะไปต่อยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรออกไป พอพูดออกไปแล้วเหมือนไม่มีใครรับฟัง อันนี้เป็นความรู้สึกของเขาอะนะคะ คนที่มีทิฐิมากๆ หรือคนที่ เขาเรียกว่าไงอะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้หรือหันหลังให้กันก่อน คนนั้นนั่นแหละที่จะเป็นคนกลับมาพูดคุยก่อน เพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่พร้อมที่จะตัดกันไปหรอก ถึงจะหงุดหงิดแล้วก็ถึงจะแบบมีความไม่พอใจอะไรกันอะก็ไม่ได้มีใครสักคนหนึ่งเลยที่อยากเลิกหรืออยากจบจริงๆ มีแต่คนที่แบบมีความรู้สึกว่าเออถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่คุยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวนั้นไป เพราะฉะนั้นใน episode นี้มีคนลดกำแพงลงและทุกๆอย่างจะกลับมาพูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นะคะใจเย็นๆค่อยๆคุยทุกทั้งคู่ยังรักกันอยู่เพียงแต่อารมณ์นำอารมณ์มาเป็นใหญ่มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้หรือว่าทำให้ปัญหานี้มันดูจะบานปลายไปนะคะก็เป็นประมาณนี้สำหรับของคนมีคู่นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวอยู่ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ